สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยาจะพาทุกคนมากินมะขาม พริกของเราก็จะมี2สูตรนะคะ สูตรแรกอันนี้เลยค่ะ อันนี้ยาก็จะใส่พริก ปลาร้า หอมแดง ปูดอง แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ส่วนอันนี้ เหมือนกันนะคะ อันนี้เพิ่มแค่กะปิแล้วก็ถั่วค่ะ มากินกันเลยค่ะ มะขามอันนี้ มันก็แก่แล้วนะคะทุกคน เม็ดมันใหญ่มากเลยค่ะ นี่ทุกคน อร่อยไหม ตอนนี้นี่ดึกแล้วนะคะทุกคน 2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ที่จริงวันนี้แม่จะมากินกับเราด้วยนะคะ แต่แม่กินข้าวเย็นคือแบบ แม่มองว่า อิ่ม กินไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็เลยมากินกันแค่2คน ตอนนี้น้องเราก็ทิ้งเราไปแล้วนะคะ ให้เรานั่งกินอยู่คนเดียว น้องเรากินก่อนถ่ายคลิปนี่ คือ กินไปแล้วแล้วก็ต้องตำใหม่อีกรอบนะคะ เพราะน้องเขาชอบน้ำจิ้มนี้จริงๆค่ะ มันจะเป็นปูดองนะคะ ก้างปลาร้ามันติดคอนะคะทุกคน
ยี่หัวเหรอ
เราจะกินมะขามป้อมกันต่อนะคะนี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้เราไปหานะคะ เราไปหาข้างล่างนะคะ เราว่าเราจะเอามาดองแต่ว่ามีนิดเดียวนะคะ แต่ว่าที่อื่นนี่เยอะนะคะ ปีที่แล้วนี่ดก แต่ว่าปีนี้นี่ไม่ค่อยอันนี้ดอกนี่นะคะ กินมะขามป้อมเสร็จถ้าไปกินน้ำนี่คือ มันจะหวานมากเลยนะคะ จะกินคำนี้ไปคำสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เอามารวมกันเลยแล้วกันเนาะ นี่ ใครอยากให้ยาทำคลิปอะไรก็เมนบอกใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ยาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย